เราเป็นกลุ่มหนึ่งนะคะ วันนี้จะออกมาพูดเรื่องความผิดฐานปล้นทรัพย์ค่ะ
ความผิดฐานปล้นทรัพย์นะคะ คือความผิดชิงทรัพย์นั่นเอง มีข้อแตกต่างคือผู้กระทำมีการปล้นมากกว่า สาม คนขึ้นไป โดยมีความผิดปล้นทรัพย์นั้นสามารถแยกองค์ประกอบได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ต้องมีการเอาไปซึ่งทรัพย์
หนึ่งนะคะ ต้องมีการเอาไปซึ่งทรัพย์สินของผู้ของผู้อื่น สอง ต้องมีการใช้กำลังประประทุษร้าย หรือขู่ว่าในทันใดนั้นจะใช้กำลังประทุษร้าย สาม ต้องมีการร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สามคนขึ้นไป สี่ ต้องมีเจตนาที่จะเอาไปซึ่งทรัพย์ของผู้อื่นโดยทุจริตโดยมีเหตุจูงใจเช่นเดียวกันกับการชิงทรัพย์
ไม่ต้องแล้วเอาเลยแสดงเลย
อุ๊ยแม่ทำไมโทรศัพท์หนูกดไม่ติดหน้าจอก็พังกล้องก็แตกแม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้หนูหน่อยได้ไหม
ก็ลูกมัวแต่เล่นเกมไง มันก็เลยพัง ก็ไปซื้อเลยสิลูก เอาเครื่องไหนดี แนะนำหน่อยค่ะ
อ่าอันนี้นะคะก็จะแบบตัวใหม่ล่าสุดอะค่ะแต่แบบสภาพแบบเอาอันนี้ไปก่อนได้ไหมคะ
หนูอยากได้เครื่องนี้แม่ซื้อให้หนูหน่อยได้ไหม
เอิ่มดูเงินก่อนนะ ครบไหมคะ
ไม่พออะห้ามเลิกได้ไหมคะ
อืม
อุ้ยแป๊บนึงนะคะเปิ ตามแม่ ตามแม่ค้านะรู้ว่า
มึงดูร้านนั้นดิ น่าปล้นมากอ่ะ มีอะไรเอามาให้หมด
ใช่ มีอะไรเอามาเลยนะ
อันนี้ขอนะ อันนี้พี่ก็ขอด้วย โอเคไหม พี่เอานี้ไปด้วยนะ เอาไปเอาไปเอาไป
พี่ขอ น้องรู้ค่ะพี่
เจ้ายี่ลุกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ ตอนนี้มีการปล้นที่ร้านมือถือค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ
ไม่มีใครช่วยเลย ไหนครับเหตุการณ์ปล้นอยู่ไหนครับ
ใครครับใครครับ
ชี้ตัวเลยครับ เป็น
เมื่อกี้เมื่อกี้หนูเห็น ขอรูปพรรณสัณฐานด้วยครับ มีคนมารุมปล้นเจ้าของร้านขายโทรศัพท์ค่ะ
เขาวิ่งไปทางไหนเหรอครับ
ไปทางนู้นค่ะ
แป๊บนึงนะครับ อะไรคะ อ้าวโอเค
คนนี้ด้วย
นี่ทำไม
ไม่มีปืน อะไรคะอะไรคะ
พวกนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จำหน้ามันได้ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
หนูเห็นค่ะ หนูเห็น
มันหน้าอ้วนแบบนี้เลยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ
แล้วไหนหลักฐานที่พวกเขาปล้นคุณ
นี่ค่ะ ดูค่ะคุณตำรวจ
ดูอะไรคะ ดูอะไรคะ
ปล้นจริงด้วยครับ
ไม่ใช่ ไม่มีหลักฐาน ไม่ใช่ค่ะ
มีค่ะกล้องวงจรปิด
คุณตำรวจจับเลย
ไหนดูไหนดู ไหนไม่มีของนะคะ
นี่ค่ะหลักฐาน
ไหนไหนดู
นี่ก็บอกว่านี่ไงหลักฐานนะ
คุณตำรวจค้นตัวค่ะ
สองคนตัวแล้วครับเฮ้ย อันนี้อะไรครับ เอาออกมาครับ นี่หรือเปล่าครับที่เขาเอาไป
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรอีกไหมครับ
เอิ่ม แล้วก็เงินสดค่ะ ประมาณแสนวอน
อย่าขัดขืนตำรวจนะครับ มีปืน เขามีปืน ไม่มีนะครับ
อ้าว คนนี้หรือเปล่าปล้นทำไมมีปืนอ่ะ
เพื่อนบทเดียว
ทำไมมีปืนอ่ะ
อย่าว่าตำรวจ
เอาทำไมมีปืน พอแล้วค่ะ
พอแล้วไม่ไหวแล้ว